ไหม
ครับผมผมขอก่อนครับ
อ่ะ อ่ะ อ่ะพูดพูดเลยพูดเลยครับพูดเลยพูด
ครับใน
อาจารย์บอกอ่ะ
ผมเป็น big fan เค เอฟ ซี เลยครับของอาจารย์ ทีนี้ผมเห็นอาจารย์อะเวลาไป ไปคุยกับมันจะมีสองฝั่งมีทั้งฝั่งอาจารย์แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเวลามีคนเข้าใจผิดเราครับเราต้องไปอธิบายเขาด้วยครับว่าเราเราไม่ได้ทำหรือว่าอะไรเงี้ยมัน มันแสดงให้เราเห็นว่า เราอยากไปแก้ตัวหรือว่าเราแค่อยากจะแสดงว่าเราไม่ได้ผิดหรือเราจำเป็นต้องอธิบายคนที่เขาไม่เข้าใจเราไหมครับแบบเขาเข้าใจเราผิดเงี้ยเราต้องอธิบายให้ทุกคนเลยไหมว่าทุกคนเข้าใจเราแบบนี้แล้วเราต้องไปบอกทุกคนเราต้องแคร์ความรู้สึกทุกคนที่แบบว่ารู้สึกกับเรายังไงอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ ความคิดยังไม่ถูกต้อง ในการที่เราอธิบายเราอธิบายเพื่อให้คนรู้ความจริง ส่วนเขาจะยอมรับความจริงนั้นไหมเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราอาจารย์ไม่สามารถทำให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่อาจารย์สื่อสารได้แต่อาจารย์มีหน้าที่ในการพูดความจริงว่าอาจารย์ทำหรือไม่ทำในสิ่งใดแต่ไม่สามารถไปเปลี่ยนใจใครได้ว่าต้องให้เขาเชื่อตามที่เราชี้แจงพระเจ้าบอกว่าเมื่อมีคนโจทย์โทษเราหน้าที่เราคือเปิดเผยเรื่องนั้นให้กระจ่างแจ้งออกมาไม่ให้เงียบให้เปิดเผยแต่เมื่อเปิดเผยแล้วเขาจะยอมรับความเปิดเผยนั้น ยอมรับหรือไม่ยอมรับไม่ใช่เรื่องของเราแล้วเป็นเรื่องของเขาใครจะเชื่อเป็นเรื่องของเขาใครไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราหน้าที่เราเปิดเผยความจริงดังนั้นอาจารย์วิ่งไปตามรายการต่างๆไม่ใช่ไปแก้ตัวแต่ไปชี้ข้อมูลความจริงว่าความจริงของเราคืออะไรเมื่อเขาเชิญไปเราก็ไปพูดความจริงเมื่อพูดความจริงจบแล้วอาจารย์ไม่มีหน้าที่ในการไปตอบใครต่อแล้วถือว่าจบลงแค่ตรงนั้นใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องข้อมูลเขาแล้วว่าเขาได้ข้อมูลมาแบบไหนแต่เราพูดเรื่องนี้แล้วแต่อาจารย์ไม่ใช่ไปเดินแก้ในกลุ่มนี้อาจจะมีคนเชื่ออาจารย์ห้าสิบคนอีกห้าสิบคนไม่เชื่อไม่ใช่หน้าที่อาจารย์ที่จะต้องเดินไปชี้แจงแก่ทุกๆคนทีละคนทีละคนทีละคนให้เขาเชื่ออาจารย์อาจารย์ไม่ทำแบบนี้และไม่ใช่หลักคำสอนแต่อาจารย์ชี้แจงทั้งหมดทีเดียวเขาจะรับฟังหรือไม่รับฟังเป็นเรื่องของเขาและไม่เกี่ยวกับเราหน้าที่เราคือเปิดเผยความจริงเมื่อความจริงนั้นถูกเปิดเผยแล้วแต่เขาไม่ยอมรับความจริงนั้นให้เราวางอุเบกขาวางเฉยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเขาอยากจะเชื่อแบบนั้นไปเป็นวิบากกรรมของเขาแล้วที่เขาเนี่ยกำลังโจมตีใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงต่อไปวิบากนั้นเขาต้องเป็นผู้รับผลจากการกระทำไม่ใช่ตัวอาจารย์แล้วเพราะอาจารย์เปิดเผยข้อมูลอันเป็นจริงทั้งหมดแล้วแต่ไม่ให้นิ่งพระเจ้าบอกว่าเมื่อมีคนโจทย์เธอเธอนิ่งเงียบไม่ยอมพูดเธอไม่ใช่สัตบุรุษเป็นอสัตบุรุษอสัตบุรุษเพราะอะไรมันมีบางคนที่พร้อมจะรับฟังแต่ถ้าเราไม่พูดเขาจะรู้ความจริงไม่ได้อกุศลก็จะเกิดขึ้นกับเขาสุดท้ายเขาจะคิดว่าเราเนี่ยทำเร็วทำชั่วจริงๆดังนั้นเราจึงต้องเปิดเผยความจริงให้ชัดแจ้งกระจ่างใจส่วนใครเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องของเขาและหน้าที่เราคือพูดตามความเป็นจริงประมาณนี้เนาะ
ครับเชิญคำถามทางไมค์ท่านสุดท้ายเลยครับ
ครับผมมีคำถามนะ ไม่ใช่คำถามเป็นเหมือนคำที่ขอคำแนะนำนะมันมีคำว่าคำความเชื่อนะครับแล้วก็ ศรัทธานะครับแล้วก็ กตัญญูแล้วก็งมงายเนี่ย
ทำไมนะ
เนี่ยสี่คำนี้คืออยากให้อาจารย์อธิบายความหมายความแตกต่างมันนะครับ
คำว่าอะไรบ้างนะ
ความเชื่อความศรัทธากตัญญูแล้วก็
เดี๋ยวทีละคำ
งมงาย
ความเชื่อ ความเชื่อก็คือเชื่อเราเราเชื่อมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราเชื่อ แต่คำที่เชื่อเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้หมายหมายความว่าว่าจริง เหมือนเราเชื่อข่าว ในโลกเนี้ย ไอ้ข่าวที่เราเสพมามันก็การันตีไว้ได้ว่าไอ้ข่าวที่เชื่อจริงหรือไม่จริงถูกต้องป่ะแต่เราเชื่อไหมบางทีก็เชื่อนะแต่จริงไม่จริงไม่รู้เพราะเราไม่ได้พิสูจน์หรือพิสูจน์ไม่ได้แต่เราเชื่อเพราะฉะนั้นเชื่อเชื่อในสิ่งที่จริงก็ได้เชื่อในสิ่งที่ไม่จริงก็ได้มันแล้วแต่ว่าเราเชื่ออะไรหรือเราเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะฉะนั้นความเชื่อวัดความจริงไม่ได้ สอง คำว่าอะไรนะ ศรัทธา ศรัทธาเนี่ยคือการที่เราศรัทธาไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อ ศรัทธาคือเราศรัทธาในบุคคลเนี่ยเพราะเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาทำตัวน่านับถือน่าเคารพเขาเป็นผู้มีคุณูปการเขาเป็นผู้มีบุญคุณเราจึงศรัทธาการที่เราศรัทธาบุคคลหนึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องฟังคำสอนจากเขาไม่ใช่เราศรัทธาเราอาจจะนิยมชมชอบแต่เราอาจจะไม่ได้ไปนั่งฟังเขาตลอดเวลาก็ได้ อันนี้เรียกว่าศรัทธาศรัทธามันอยู่ในมุมของความเคารพอ่ะมันอยู่ในมุมของการที่เราเราเราชอบการกระทำเขาเราชอบวิถีการใช้ชีวิตของเขาเราจึงศรัทธาในระบบระเบียบแบบแผนที่เขาปฏิบัติมานี่เรียกว่าศรัทธา แล้วคำว่าอะไรอีก
กตัญญู
กตัญญูเนี่ยพระพุทธเจ้าจัดเป็นรัตนะห้า รัตนะเนี่ยแปลว่าแก้วห้าอย่างคือสิ่งที่หาได้ยากอย่างยิ่งในโลก หนึ่งในนั้นคือบุคคลที่เรียกว่าบุคคลที่มีความกตัญญูกตเวทีสิ่งที่ห้าห้าอย่างหรือรัตนะห้าห้าอย่างหาได้ยากในโลกเนี่ย